สั่งกระสอบมาหนึ่งกระสอบก็เลยอยากจะมาเป็นแบ่งปันนะฮะ แบ่งปันว่าที่กระสอบเขาเขียนว่าเป็นกระสอบ Vintage T-shirt สองร้อยตัวเนี่ยเคยสงสัยไหมฮะว่าในกระสอบแต่ละลูกแต่ละป้ายเนี่ยที่เขียนคำว่า Vintage เนี่ยมีเสื้อยุคเก่ากี่ตัวนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่า Vintage นะฮะเกี่ยวกับเสื้อยุคเก่านะต้องบอกเลยฮะถ้าเขาเป็น Vintage แท้ๆเนี่ยคือต้องเป็นเสื้อในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สองพันหนึ่ง สองพันสอง แล้วก็ สองพันสาม นะฮะต้องมีอายุการใช้งานหรืออายุของสิ่งนั้นๆน่ะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น
Wow.
Vintage ถ้าหลังจาก สองพันสี่ อัพขึ้นไปเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นเสื้อมือสองรุ่นใหม่นะฮะก็จะมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าถ้ารุ่นใหม่แบบสุดเลยก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะฮะแต่วันนี้นิวสั่งมาเพื่อมาเป็นแบ่งปันแนวทางเดี๋ยวมาตัดกระสอบกันเลย
Action!
ถ้าใครอยากก็เล่นกระสอบมีข้อคิดจากพี่ฉุยนะฮะที่พี่นิวไปสัมภาษณ์มาลองฟังดูแล้วกันฮะว่าอุ้ยอัดแน่นมากแน่นมากอู้จะคลอดแล้วจะคลอดแล้วอุ้ยอืมนี่นะขออนุญาตไม่เอ่อไม่บอกป้ายนะฮะอันนี้มาเป็นแนวทางนะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้กันนะฮะขอย้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะเขียนว่า Vintage ว่าเสื้อในกระสอบเนี่ยมีเสื้อยุคเก่ากี่ตัวลุยเปิดมาตัวแรกนะทุกคนอันนี้ป้ายปั๊มคอนะป้ายปั๊มคอก็คือเป็นงานรุ่นใหม่นะอ๋อแต่ก็เป็นงานแฟชั่นนะฮะก็สวยอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าป้ายปั๊มคอมีกี่ตัวแล้วก็มีป้ายห้อยรุ่นรุ่นเก่าตะเข็บเดียวกี่ตัวมาแล้วนะครับหนึ่งปั๊มคออันนี้เป็นป้ายนะแต่ก็ไม่ได้นับก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นงานรุ่นยุคเก่านะฮะอันนี้คือเป็นงานรุ่นรุ่นใหม่ฮาเร่ผู้หญิงอะไรเดี๋ยวขอดูกันนะสองพันสิบเอ็ดนะฮะในการสังเกตอันนี้ก็เป็นงานมือสองรุ่นใหม่ปีสองพันสิบเอ็ดฮาเร่เออราคาบอกก่อนไม่ได้เบานะอันนี้ราคาสองหมื่นอ่ะจัสตินจัสตินบีเบอร์อย่างนี้เป็นงานรุ่นใหม่นะฮะอันนี้คือเป็นการ collab นะฮะเป็นป้ายของ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ไปขอลิขสิทธิ์มาทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานมือสองรุ่นใหม่อันตัวไหนสวยขอแขวนเดี๋ยวจะแขวนฮะฝั่งด้านขวามือขวามือนะคืองานยุคเก่าแล้วก็ส่วนด้านนี้คืองานยุคใหม่
โอเค
งานปั๊มคอ อ่ะดูกันไปยาวๆ อีกละนี่ปั๊มคอรุ่นรุ่นใหม่ อีกละปั๊มคอ ก็ปั๊มคอ อันนี้ก็รุ่นใหม่เหมือนกันนี้ถือว่า เป็นงานงานใหม่แต่ ลายมันลายวันพอยต์ ไม่ได้แย่ถือว่าขายได้นะตอนนี้เรายังไม่เปิดได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะใจเย็นๆหวังว่า น่าจะมีรุ่นเก่ามาให้ ประทับใจกันนะนี่ ลายรถแข่งฮะ รุ่นใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน ยุคปี สองพัน กว่าๆละ ก็ยังเป็นมือสองอยู่ แต่ลายดีนะลายดีนะอุ้ยลายดี โอ้ลายมันลายมัน ออกแบบนี้ก็ชื่นใจนะเพื่อนๆมันจะเป็นงานใหม่ก็ตามนะฮะ มาจ้านี่ ลุคเก่ามาแล้วหนึ่งตัว ข้างบนเป็นตะเข็บเดี่ยวฮะแต่เป็นลายทั่วไปนะ มาละยุคเก่ามาแล้วหนึ่งตัว งานสเก็ต ลายมันลายมัน ได้อยู่ได้อยู่แต่ไซส์แบบ M นะฮะ แต่ M ก็นิยมนะก็ใส่เป็นแบบเสื้อเล็กๆกางเกงโค้งๆ ใหม่ ใหม่ เนี่ย ทุกคนจะได้เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าสั่งมาเพื่อ การลงทุนการเสี่ยง เราไม่รู้ฮะว่า หนึ่งกระสอบที่เขียนว่าวินเทจจะมีงานรุ่นเก่ากี่ตัวฮะอันนี้ก็เป็นงานใหม่นะ ระวัง รุ่นใหม่ แต่ลายสวยนะ นี่คือต่อปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เอ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บัตไวเซอร์ ว้าว อุ้ยแต่งาน ไซส์แบบเล็ก S แต่งานรุ่นใหม่แต่ก็สวยดีนะ รุ่นใหม่ อ่าแต่รุ่นใหม่ก็ได้อยู่ วาย ทู เค หันทรีหรอ เบอร์ทัวร์สองพันสิบสองนะฮะป้ายห้อยแบบนี้นะทุกคน อันนี้ก็ถือเป็นงานมือสองนะฮะเพราะว่ามันอยู่ปีสองพันสิบสองอุ้ย อุ้ยทุกคนลายนี้ สองพันสิบหกอันนี้น่าจะเป็นประมาณไซส์ L งานใหม่นะแต่ไม่แย่ลายสวยผ้าใหม่ สองพันสิบแปด งานใหม่นะงานใหม่งานใหม่มือสองมือสองสวยสวยอะไรเนี่ยลายน่ารัก สตริงรุ่นใหม่ Pirates of the Caribbean อ่า เป็นลายทะลุอุ้ย แต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์เด็กนะฮะ ผู้หญิงใส่ได้หรือผู้ชายตัวเล็กใส่ได้ อ่ะมาแล้วอีกหนึ่งตัว งานรุ่นรุ่นเก่า ต่อปีฮะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตัวที่สาม รุ่นใหม่ โอ้ยมีทุกกระสอบแต่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะทุกคน ว้ายรุ่นใหม่ แต่ลายสวยนะงานปั๊มคอรุ่นใหม่ อ่าอีกแล้วหนึ่งตัว หนึ่งต่อปีเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าหก อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนกันนะฮะแต่ ไม่มีอะไรเลย ธรรมดาเรียบๆมินิมอลอู้สีสด รุ่นใหม่สีสด สวยนะลายนี้ไม่เคยเห็นครึ่งลูกแล้วนะจ๊ะโรลลิ่งแขนต่อไซส์ S งานใหม่งานใหม่ พอยลายวันพอยสเก็ตเด็กสเก็ต ใครต้องการติดต่อมาเลยนะ ขายยกให้ราคาพิเศษ ยกชุดยกชุด ทักมา อีกหนึ่งตัวงานยุคเก่ามา ชื่นใจ งานใหม่ งานใหม่แต่เป็นลายพวกลายอาร์ต ลายสวยแต่เล็ก ปี ปีสองพัน ถือว่าเป็นลายพวกประเภทของงานศิลปะ หาเล่เพชร เสื้อเด็กเสื้อเด็ก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ยุคเก่า รุ่นเก่า มีทุกกระสอบ นะครับ ลิควิดบูไซส์ L ขายได้ สวย อ่ะ อีกหนึ่งตัว Vintage อ่ะมา มือสองก็ยังดี มา อีกหนึ่งตัวรุ่นเก่าปีสองพัน อ่ะมารุ่นเก่า มารุ่นเก่าอีกหนึ่งตัว รุ่นเก่ารุ่นเก่าอีกหนึ่งตัว เนี่ยเหลือแค่นี้ฮะเหลือแค่นี้ แต่นี่เป็นปีสองพันสิบห้านะถือว่ายังเป็นมือสองอยู่นะไม่ได้รุ่นเก่านะแต่ก็ลายก็ถือว่าใช้ได้ รุ่นเก่าอีกหนึ่งตัว
สองหมื่นสองหมื่นทุกคน
นะฮะ Walking Dead หนุ่มๆตัวเล็กอาสาวๆสนใจทักมา ลายเดือดลายเดือด มาเวล ฟิลเด็กสเก็ตฮะ ทูพาช มีทุกบ้านจบ เรียบร้อยนะฮะกับป้ายที่เขียนว่าวินเทจสองร้อยตัว นะสรุปว่ามีเสื้อยุคเก่านะฮะพวกตะเข็บเดี่ยว ตะเข็บเดี่ยวนะฮะคอหนายุคแบบเก้าสิบ สองพันต้น แล้วก็เป็นลายแบบทั่วไปนะฮะมีอยู่สิบเจ็ดตัว ที่เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสามตัวก็คือเป็นงานมือสองนะฮะอันนี้ฝากสำหรับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะ มาซื้อกระสอบ เล่นกระสอบซึ่งราคาไม่ได้ถูกนะฮะอันนี้คือกระสอบลูกละ สองหมื่น บาทนะนี่คือ สองหมื่น บาท กับผลที่ได้ เนี่ยฮะ มือสอง มีหนึ่งร้อยแปดสิบสามตัว แล้วก็ลายสวยๆก็มีอยู่ประมาณไม่ถึงเกินห้าสิบตัว นะฮะประมาณสามสิบ อยู่ระหว่างสามสิบถึงห้าสิบ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าใครอยากก็เล่นกระสอบมีข้อคิดจาก พี่ฉุยนะฮะที่พี่นิวไปสัมภาษณ์มาลองฟังดูแล้วกันครับ ในการเลือกกระสอบพี่เป็นเป็นแนวไหนเนี่ยเอามาขายที่ร้าน
ที่ว่าแบบแบบที่ว่า ทุนน้อยๆแหละดีกว่านะ
เอาทุนน้อย
ทุนน้อยๆคือลูกไม่แพงอ่ะ
ๆรูปประมาณเท่าไหร่ที่พี่เอามาเอามา
ก็หมื่นกว่าบาทแล้วแหละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อก่อนนะลูกสี่หมื่นห้าหมื่นก็ประมาณนั้นแหละมันก็จะออกแบบ
เอาหมื่นกว่าบาท โอเค
พอได้ครึ่งหนึ่งก็เงียบ
พอได้ครึ่งหนึ่งก็เงียบ
สี่หมื่นก็ขายได้สองหมื่นก็เงียบ
โอเค
หมื่นห้าก็ขายได้เจ็ดพันห้าก็เงียบอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แปลว่าเราเอากระสอบรูปว่าไม่แพงหลักหมื่น
ก็เงียบ ใช่ ใช่แต่ว่าเรามาขายแบบสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยเงี้ยง่ายกว่า
อ๋อถือว่าจะดีอันนี้ก็เป็น
ขายง่ายกว่า
เป็นสำหรับคนที่อยากจะค้าขายเนี่ยคือไม่ต้องเน้นกระสอบแพง
ใช่ผมว่านะ
แต่แต่ก็ต้องเป็นกระสอบโอเคหลักหมื่นแต่ก็ต้องเลือกป้ายหน่อยป่ะ
ใช่ดูผมผมเนี่ยผมเน้นสภาพสวยหน่อย
อ๋อ
สามตัวร้อยก็เหมือนกันสองตัวแปดสิบแปดสิบ หกสิบอย่างเงี้ยแต่ว่าเน้นสภาพพวกหนังพวกการ์ตูนยังพอมีขายนะ
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยเน้นสภาพขายง่าย
ครับ
ลงทุนไปอาทิตย์หนึ่ง สองสามหมื่นนะเรามุดมา
อืม
ก็ได้ได้ทุนคืนอ่ะสองสามหมื่นกำไรพันสองพันก็นะขายไปเถอะ
โอเค
ได้ทำงาน
ถ้าคลิปหน้าจะมีอะไรก็เดี๋ยวจะนำมาเสนอให้นะฮะเท่าที่ ทุนทรัพย์จะมี ช่วยกันกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาละวันนี้ไปละบ๊ายบาย